ชุดโปรโมชั่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เป็นชุดจัดเต็มจากทางร้านเรา เป็นชุดของสว่านไร้สายยี่ห้อ BKK นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่น แปดสิบห้า โวลต์นะครับ เป็นมอเตอร์ใหญ่ใช้งานหนัก เป็นมอเตอร์ของ วี แม็ก อุปกรณ์การใช้งานในชุดก็มีให้พร้อมเลยนะครับ มีกระเป๋าใส่ดอกยิงสกรูลูกบงลูกบล็อกที่ติดอยู่มีให้พร้อมเลยนะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่มีบวกเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับ นี่นะครับของสว่านไร้สาย BKK ถ้าคุณลูกค้ากำลังมองหาสว่านไร้สายไว้ใช้งานสักตัว ขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นมอเตอร์ใหญ่ของ วี แม็ก สามารถทนทนแรง torque ได้ถึงเต็ม max เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานต่อเลยนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นหมุนขวานะครับ สามารถ slow ตามนิ้วมือได้นะครับผม มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างตรงนี้นะครับผม มีที่เสียบเอวสำหรับปีนที่สูงแล้วก็ที่สวมข้อมือนะครับ กันสว่านตก ข้างบนของเขาก็จะเป็นรอบเร็วรอบช้านะครับ ดันไปข้างบนเบอร์สองเป็นรอบเร็ว กดมาข้างล่างเบอร์หนึ่งเป็นรอบช้านะครับ นะฮะ เร็วช้า และตัวนี้สว่านก็จะเป็นสามระบบนะครับ จะพิเศษกว่าทั่วไปก็คือมีปรับระบบตรงนี้ได้ถึงสามระบบ แล้วก็มีค่า torque อยู่ข้างบน อันแรกก็จะเป็นระบบยิงสกรูนะครับผม เป็นค่าหน่วงนะครับ นะฮะ มีถึงสิบแปดระดับนะครับ สว่านแบตจะดีหรือไม่ดีต้องทนค่าหน่วงได้เต็ม max ของสุดขอบนะครับ เหมือนตัวนี้ฮะ เวลาเราไปยิงสกรูหรือเราเจาะไม้เจาะเหล็กมันจะเกิดแรงหนืดนะครับผม ตัวนี้สามารถมีมอเตอร์เขามันจะมีแรงต้านสู้ได้สบายเลยนะครับ ต่อไประบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ จะตัดระบบสกรูออก ระบบที่สามเป็นรูปค้อนก็จะเป็นการเจาะปูน จะมีระบบกระแทกเหมือนพวกสว่านโรตารี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเจาะผนังคอนกรีตให้ดูนะครับผม ตัวนี้เราทดสอบกับดอกสิบมิลสามหุนนะครับ เต็ม max ของหัวที่จับดอกได้เลย ดูประสิทธิภาพตัวเครื่องนะครับ ทดลองกับดอกใหญ่ เห็นไหมครับ เข้าได้อย่างสบายเลยนะครับ อันนี้เป็นดอกใหญ่นะฮะ ฝุ่นเปิดเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูของแถมในชุดก่อนนะครับผม เขาก็จะมีกล่องให้นะครับ มีสายตัวหนอน พระเทพดำ คัตเตอร์ ลูกบล็อกทั้งหมด สี่ดอกพร้อมข้อต่อ ดอกยิงสกรูทั้งหมด หก ดอกตามภาพเลยนะฮะ พร้อมข้อต่ออีกอันหนึ่ง ดอกเจาะไม้กับดอกเจาะเหล็กอย่างละสามนะครับ มีกระเป๋าให้พร้อมเลยกับชุดนี้ ถ่านของเราก็จะให้ถ่าน แปดสิบห้า โวลต์ถึง สอง ก้อนนะครับ ใช้สลับกันได้ และที่พิเศษตัวนี้แท่นชาร์จจะเป็นแท่นชาร์จใหญ่เป็นระบบ fast charge นะครับ เสียบอย่างนี้ฮะ ไฟก็จะเป็นสีแดง ถ้าเต็มก็จะเป็นสีเขียวและจะตัดอัตโนมัตินะครับ แท่นชาร์จตัวนี้ใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็เต็มเป็นตัวใหญ่ สำหรับการใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับ ในชุดนี้ และโปรโมชั่นต่อที่สองจากทางร้านเรานะครับ ถ้าพี่สนใจสี่อย่างนี้นะครับผมชุดบล็อกนี่นะฮะเป็นสี่สิบตัวชุดนะครับผมเอาไว้ขันอะไรได้สบายเลยนะครับขันรถขันอะไรขันซ่อมพร้อมดอกเจาะปูนของ enzo นะครับแปดตัวชุดเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีมีดตัดกระจกตัดกระเบื้องด้วยนะครับชุดนี้แล้วก็บล็อกสกรูนะครับสี่อย่างนี้ถ้าซื้อหน้าร้านเราจะอยู่ประมาณหกร้อยเก้าสิบนะครับแต่เรามาจัดโปรโมชั่นของสว่านไร้สาย BKK บวกเพิ่มเพียงแค่สองร้อยบาทนะครับเป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ก็จะได้สี่ชุดสี่อย่างนี้ไปเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะขอแนะนำเลยนะครับว่าคุ้มนะครับตัวนี้ซื้อแยกอย่างเดียวก็สามร้อยบาทแล้วนะเป็นมีดตัดกระจกและตัดกระเบื้องได้นะครับจะไปสำหรับช่างปูกระเบื้องใช้กรีดใช้ตัดช่างกระจกก็ได้นะครับไม่ต้องไปซื้อตัวเป็นพันใช้ตัวนี้ได้ฮะเดี๋ยวเราจะรีวิวการใช้งานมีดตัวนี้ให้ดูครับ เริ่มจากตัดกระจกก่อนนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัดกระเบื้องนะครับ นะครับผมใช้ได้ครบวงจรเลยนะครับ โอเคครับจบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ